คาถาอัญเชิญจิ้งจอก <laughs> จิ้งจอกหรือหมาป่าไม่รู้ ใครมาตบมือไซตามะ เอา วัด คาถาอัญเชิญหมาป่า คาถาอัญเชิญกบ ฮึบ โดนใครไม่รู้ใส่หมด <laughs> คาถาอัญเชิญนกเอากดไปได้ อ้าว ได้อยู่นี่หว่า เฮ้ยโอจิเหรอ พ่อตัวเอง เฮ้ยพ่ออย่าไปตีเขา ฮึบ ปม 1 2 3ฮึบ อ้าวผิด2จิ้งจอก งำงำ เฮ้ยเอาดาบใครจะยาวกว่า <laughs> ดาบมันยาวกว่า เอออะไรเว้ย เฮ้ย จอมืด เฮ้ยมาเน่ ใครไม่รู้ตอนนี้มันนัวจัด จิ้งจอก เราแบบสายสแปมไหมสายซัมมอน นก กระถานเชิญนกยาฮูไปโดน เมงูมิมันสายซัมมอนนี่หว่า ฮึบ ไม่โดน จิ้งจอกเนี่ยใช้ง่ายสุดละ งำ แต่ว่าจิ้งจอกเราก็โดนตีได้ด้วยนะนี่นะเราสามารถตีหมาตัวเอง <laughs> ตีหมาตัวเองได้แต่ว่าคนอื่นมันคงตีไม่ทันหรอกใช่ไหมเพื่อน งำงำ เฮ้ย เมงูมิร่างไหนเนี่ย ตัวฉันเหรอ นายคือฉันเหรอทำอะไรอีกแล้วเนี่ย แท็กมือหน่อยเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย อัญเชิญหมา เอาไปไล่ง่ำใครวะ เฮ้ยอัญเชิญหมา อัญเชิญกบ อ้าว เดี๋ยวเราเมื่อกี้เราลากหมาตัวเองมาตบ เฮ้ยฉันมาช่วยเราเพื่อน วู้ฮู้ทำไมมันไม่โดนเลยอ่ะ ดูนี่นะ แล้วก็จับหมาตัวเองมา <laughs> จับหมาตัวเองมาอัด ถือว่าทำเขาเรียกว่าอะไรทำสมจริงไงสามารถที่จะตีพวกตัวเองได้ เฮ้ยตรงนี้โคตรนัวฮึบ เฮ้ยอยากใช้ skill นกให้โดนอ่ะ เฮ้ยทุกคน อ้าว ใช้ไงวะเมื่อกี้มันโดนนะ ฮึบ นี่ไง มันต้องใช้ใกล้ๆเหรอ สมมุติว่าผมอยากจะบินชน ฮึบ ไม่ได้ สุคุนะอยู่ไหนอ่ะฉันก็ไม่รู้ เฮ้ย แต่เนี่ยไม่ใช่แน่นอน จับมันมาไปถึง หยอ ฮึบฟันมัน <laughs> มันฟันตัวนอนได้ปะ กันไม่ได้เพื่อน มีดใครจะยาวกันจิงจอก ปึ๊บมันกันไม่ได้เพื่อน ปึ๊บ มาแน่ จิ้งจอก เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ skill สี่ อ้าว <laughs> skill สี่ใช้ยากกันอะ ต้องใช้แบบระยะประชิดเลยอะ มันหนีไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว ตบมือเหรอ มาแน่ เย้ จับมันมา ตุ่ม เสกจิ้งจอก เฮ้ยทุกคนอย่ามายุ่ง ทุบ อ้าวตบมือ เอานี่ไป <laughs> สายซัมมอน เยอะเอา ทุบเอานี่ไป อ้าว what <laughs> อะไรวะเนี่ยหมาจิ้งจอก มาดิ เอา skill เหมือนแบบ delay เยอะนะปึ๊บ อ้าวเฮ้ยใครจะมาเข้ามาอีก ยืนนิ่งก็โดนดิครับ ไง <laughs> ไม่ต้องมาทัก ไง นายเป็นเพื่อนฉันได้ปะ ไม่หรอก <laughs> ยิงยิง <laughs> ตรงนี้โคตรนัว จิงจอกล่าเนื้อ เฮ้ยใครจะแตก เฮ้ย อ้าว ย่า เฮ้ย เฮ้ย What the skill โคตรดี สวัสดีครับ อ้าว ใช้ skill 4นี้แกล้งคนไม่ได้เลย งำงำ เฮ้ยใครจะแตก <laughs> ตุ่ม ย่า bro นายคือใครฉันคือคนที่จะจัดการแกยังไงล่ะ ย่า <laughs> เฮ้ยโยอยากเห็นอะไรเท่ๆไหมโอเค โอเคแล้วถอยเลย <laughs> รู้ว่ามันต้องเหลี่ยมแน่จะทำอะไรฉันนะ ลองกับไอ้หุ่นนี้ดิ เฮ้ย นี่เหรอเท่ๆว้าว ล่ะ เฟล อะไรเจ้านมเอาหมาไปกินก่อน ฮึบ 1 2 3เอานกไปกิน นี่ แล้วก็จับมันมาได้ปะ อ้าว เอาหมาไปกิน งำงำต่อยเอานี่ไป โอเคเดี๋ยวเราไป1-1ดีกว่า เยี่ยวโย่เอาหมาไปกิน เฮ้ยเอามาต่อยเรา เอากบไปกิน เอาหมาไปกิน <laughs> โคตรสแปม มันก็ต้องสแปมหมาอยู่แล้วปะ ปึ๊บปึ๊บเอานกไป จากนั้นเราก็ไปรอฟันมันใกล้ๆครับเฮ้บ อ้าว ปึ๊บเอากบไป แล้วต่อด้วยหมาไป ปึ๊บปึ๊บน่า เอามาพิมพ์อะไรวะบรออะไรเฮ้ยเหลี่ยมเหรอ <laughs> ชวนคุยให้เสียสมาธิ ปึ๊บปึ๊บเอานกไป สเต็ปเดิม เฮ้บ เอาหนีทันเนอะ เอากบไป ตามด้วยหมา <laughs> ออกเลยวะ อะไรวะเจอเมงุมิเข้าไปไปไม่เป็น เอ๊ะยูตะ มา <laughs> เดี๋ยวสู้กับยูตะโหแล้วดูสกอร์ตึงเกิน เอาหมาไปกินก่อน เฮ้ยเอ้าต่อยสวนไม่ได้อ้าวแต่มันใช้โกโจ โกโจมันโกงไงล่ะ เห็นไหมเนี่ยไอ้ skill เนี่ย มุกเกน เอานกไปกิน ฮึบ อ้าว ปึ๊บ เอากบไป เอาหมาไป เข้าหลังครับ คูบ อ้าวทำไมเราไม่กดกัน เอ้าต่อยไกลจังวะ <laughs> ทำไมเหมือนเมื่อกี้มันพุ่งมาต่อยไม่ถึงเรานะ เฮ้ยเอานกไป ฟันปล่อยลงมาอ้าว เอาหมาไป เอากบไป เฮ้ย อ้าว เอากบไป เอาหมาไป เฮ้ยมันใช้ skill โกง เอาว่าจะบินหนีเมื่อกี้ เฮ้ยอะไร ย่า skill G แล้วก็มานี่ เฮ้ย เข้าหลัง เอา ปึ๊บ อ้าวทำไมกบมันช้าจังวะ เฮ้ยเอานกไป แต่ว่าเหมือนเขาจะหลบเป็นนะ ปึ๊บ หรือเปล่าวะอ้าว เฮ้ยขี้โกง เย้ ฉันไม่มี skill G อ้าวโชคดีนะเพื่อน <laughs> มันอยู่ในนั้นมันเห็นเราเปล่าวะมันจะ skill ม่วงปะ ไม่รู้อะขี่นกหนีก่อน มันจะรู้ไหมว่าเราอยู่เนี่ย <laughs> รู้ปะ รู้หรือไม่รู้ ตัวเราก็มืดซะเหลือเกิน มาแล้วเพื่อน เอา skill เอา skill ยังไม่หมดนี่ว่า ไปแล้วเด้อ แตก โอ้รู้นี้น่าจะซ่อนต่อ
โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เมงุมิด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย